สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ค่ะวันนี้เป็นวันอังคารที่ 26 กันยายนนะคะทุกท่านคะวันนี้อาจารย์รักษ์ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai กันแล้วก็เข้าไปจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดเศรษฐีทันใจนะคะชุดนี้นะเสริมในเรื่องของความเมตตาเสริมในเรื่องของความรักความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็โชคลาภนอกจากนี้นะคะที่สำคัญเนี่ยยังเสริมความโชคดีให้กับทุกมิติของชีวิตด้วยแล้วชุดนี้นะคะมีให้ทุกๆท่านเนี่ยเลือกได้ถึง8แบบเลยนะคะตามวันเกิดของคุณเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะยังมีฤกษ์ที่จะให้เราเนี่ยไปเปลี่ยนวอลเปเปอร์ด้วยเช่นกันนะคะ มาถึงช่วงของการพยากรณ์ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์ค่ะวันนี้นะเด่นเรื่องงานค่ะแล้วก็การเข้าสังคมคุณจะได้พบเพื่อนใหม่ที่ถูกใจนะคะแล้วเขาหรือเธอก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของกิจการงานให้กับคุณ เรื่องการเงินทำใจนิดค่ะอาจจะมีการติดขัดนะคะหรือที่นัดหมายกันไว้เนี่ยก็อาจจะมีความล่าช้าโชคลาภมองไม่เห็นนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพไว้บ้างก็ดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะเด่นเรื่องโชคลาภนะคะรวมถึงการติดต่อหรือการต่อรองเรื่องเงินทองเนี่ยบอกได้เลยนะว่าได้เปรียบนะ วันนี้ต้องระมัดระวังคำพูดค่ะเพราะหากคุณปากไวพูดไม่คิดนะคะมีโอกาสได้เป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวเพื่อนค่ะ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีม่วงน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็สีชมพูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะเสริมดวงของเรื่องโชคลาภเนี่ยก็จะมีหลวงปู่สวงค่ะพระพิฆเนศแล้วก็พระแม่ธรณีแล้วถ้าเราต้องการเสริมดวงเรื่องงานนะคะก็ให้ไปบูชานะคะไปขอพรกับพระปิยมหาราชหลวงพ่อปานค่ะแล้วก็หลวงปู่ทวดเครื่องประดับที่จะเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นไข่มุกเครื่องประดับสีทองนะคะและอาจจะใช้ทองคำแล้วก็คริสตัลนะคะยังได้อย่างหนึ่งค่ะนะคะสวมใส่ติดตัวไว้จะนำโชคลาภให้กับเรา สำหรับคนที่เกิดในวันนี้หรือในช่วงของเดือนกันยารอบสัปดาห์นี้นะถ้าจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเน้นค่ะสร้างถาวรวัตถุอาจจะเป็นโบสถ์วิหารศาลานะคะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้ชีวิตเรามีความมั่นคงค่ะนะคะแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานก็ดีนะคะเรื่องของการเงินก็ดีนะคะมันก็จะอยู่กับเราอย่างยืดยาวนานเลยทีเดียว ส่วนอาหารจะทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานเนี่ยจะต้องมีอาหารประเภทผักที่ทอดยอดนะหรือยอดอ่อนๆก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะว่าเวลาเราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการเติบโตได้อย่างดีนะคะข้อสำคัญนะจะมีคนรอบข้างค่ะเข้ามาให้การช่วยเหลือเรา มาดูในช่วงของการวางตัวเลขกันนะคะตัวเลขที่วางไว้เนี่ยนะคะออกมาในรอบ 18.30 น.นะคะเลขที่ออกก็คือ779แล้วก็48รอบตัวนี้นะคะตัวเน้นเลข4ค่ะเข้ามาในหลัก10ล่างแล้วก็เข้า2ตัวล่างตรงๆเลยของชุดจับคู่คือเลข48ค่ะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ 26 กันยา ในรอบ 17.30 น.นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 1 เลข 9 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 3 ค่ะ ชุดจับคู่ค่ะ 20 24 26 27 28 03 43 63 73 83 แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 6 เลข 1 เลข 7 เลข 8 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 6 ค่ะ ชุดจับคู่ 30 32 34 35 39 26 06 46 56 96 แล้วในรอบ 19.30 น.นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้ค่ะจะเป็นเลข 4 เลข 3 เลข 2 เลข 7 เลข 1 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 3 ชุดจับคู่ค่ะ 40 45 46 48 49 03 53 63 83 93 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันอังคารเลยนะคะ ทุกท่านหมั่นทำบุญนะหมั่นช่วยเหลือคนด้อยโอกาสหมั่นทำทานกันให้เยอะๆนะคะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้การเงินเราคล่องมือมีโชคลาภแล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai รีบจับจอง เป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดเศรษฐีทันใจกันด้วยค่ะ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ